โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Sevenบาปอย่างเช่นเคยครับและสำหรับคลิปนี้ครับก็จะเป็นคลิปสุ่ม Gacha หาตัวละครใหม่นะครับเพราะ Update ล่าสุดวันนี้นะครับทีมงานเขาได้มีการเพิ่มตัวละครใหม่ Mix Venom หมอยา Nasiens เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ ที่สำคัญ Nasiens ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวละครซับเทพสำหรับเผ่ามนุษย์กับตัวละครแก๊งอัตลักษณ์จตุอาชาแห่งวิบัตินะครับและถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูตรงนี้นะ <laughs> จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้สูตรลับนะครับปลดตั๋วมาอีกหนึ่งร้อยสี่สิบใบนะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มตั๋วให้หมดหนึ่งร้อยสี่สิบใบเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ Nasiens ทั้งหมดกี่ตัวนะครับโดยผมหวังว่าวันนี้เนี่ยจะไม่โดนการันตีนะเพราะบอกเลยปกตินะครับผมดองเพชรมันเกินแบบเกินการันตีตลอดอยู่แล้วนะแต่ว่าไอ้ตู้ festival ล่าสุดเนี่ยไอ้ตู้แลนสล็อตนะครับกินผมไปหนักโคตรนะ สองพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับที่เก็บเก็บดองมาเนี่ยหายเกลี้ยงเลยนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ครับนอกเหนือจากตู้ Nasiens นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดสุ่ม Power Up โพสำรวจ Grand Festival ครบรอบ ห้าจุดห้า ปีอัศวินเด็กชายแลนสล็อตเพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะ Update ล่าสุดที่ผ่านมาในร้านค้าเนี่ยเขามี repack ตั๋ว Power Up นะครับอีกยี่สิบใบนะเอาจริงๆตอนแรกต้องบอกก่อนนะใครที่ดูตอนที่ผมเปิด Gacha ของลางดาวเมื่อวานน่ะจะบอกว่าดวงมันโคตรมาเลยนะแล้วตอนแรกผมกะว่าจะเปิดตอนบ่ายสามใช่ป่ะแต่คือบ่ายสามวันนี้เนี่ยผมไม่ว่างนะครับต้องไปทำธุระแล้วประเด็นคือพรุ่งนี้บ่ายสามเนี่ยก็ไม่น่าว่างนะเพราะฉะนั้นผมเลยต้องจำใจเปิดนะถึงแม้จะไม่ใช่เวลาบ่ายสามก็ตามนะครับเพราะผมอยากได้ตัวละครตัวใหม่เอามาทดสอบแล้วก็รีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูนะโอ้โหดูสปิริตขนาดไหนพร้อมแล้วก็มาสาม สอง หนึ่งไปครับ ไม่ต้องแสดงแล้วมา เลดพีโอพีอาร์ไม่ต้องดูหรอกมาไหม เออโอเคครับ จัดมาขอร้องเอาจริงนะที่อยากได้อย่างเดียวเนี่ยก็คือ <laughs> แลนสล็อตเพื่อนๆแลนสล็อต โอ้โหถ้าเป็นไปได้นะออกมาให้ตันเลยครับจริงๆเนนบับเบิล ดูจงรักภักดีขนาดนี้ โปรดผมทีมา เออสวยพี่สวย เอาจริงไอ้ตัว power up ถ้ามันเงียบเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เศร้ามากนะ <laughs> กี่ตัว โอเคตัวเดียวครับตัวที่เก้านะตัวที่เก้า เฮ้ยเลขสวยด้วยนะเนี่ยเก้ามันหมายถึงเก้าไปข้างหน้าหรือเปล่าไปครับตัวที่แปด และเก้า มา เรียบร้อยครับทามีเอลนะ โอเคครับโอ้โห ยู อาร์ ก็ไม่ใช่นะอันนี้คือตัวเกลือสำหรับผมเลยนะแต่ถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ยผมบอกเลยตัวนี้ดีมากเพื่อนๆแต่ไม่ใช่สำหรับผมนะครับสาม สอง หนึ่งไปครับ มาขออีกตัวเฮ้ย skip แดง โอ้โหแต่ว่ารอบนี้มันดูไม่มีทรายอะไรเลย รอดไปเนี่ยเฮ้ยโอเค โอเคครับได้อยู่เพื่อนๆได้อยู่ เสียงดังไปขออภัยด้วยนะครับมา เฮ้ยวันนี้เอาเรื่องเอาเรื่องตัว power up เอาเรื่อง ฟาดไป ทำงานหน่อยเออชนะด้วยโอ้โหอันนี้โอกาสได้ ยู อาร์ สูงมากเพื่อนๆถ้าชนะแบบนี้โอกาสได้ ยู อาร์ สูงมากบอกเลย มาตัวแรกเลยครับได้โปรดและสล็อต
これくらいにしましょう。
ถามจริง เอาตั้งแต่ตัวที่สองเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว พูดไปใครจะเชื่อไม่ได้เห็นด้วยตานะเอามาเดี๋ยวเรามา <laughs> ช่างมันเพื่อนๆไอ้ตู้ power อง power up อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะแล้วไอ้ตู้ Nasiens มันมี <laughs> มันมีทามีเอลแดงด้วยครับโอ้โหโคตรหล่อน่ากลัวโคตรๆนะอ่ะก็สำหรับตู้นี้นะครับตัวที่ผมอยากได้นะก็จะมี Nasiens นะครับแล้วก็ อืมเบลเดอร์นะเออสองตัวจริงๆแค่สองตัวนี้เลยนะส่วนตัวอื่นเนี่ย โอ้โหถ้าเป็นไปได้นี่อย่าออกเลยได้โปรดมาลุยเลยครับสาม สอง หนึ่งไป ใช้เสียงคมนะ skip แดงเอ้ย โอเคครับเดี๋ยว เฮ้ยเอาเรื่องว่ะขอร้องอย่างเดียวอ่ะจริงๆตอนเนี้ย <laughs> อย่าเป็นทามีเอลแดงนะโอ้โหถ้ามาอีกตัวผมรับไม่ได้จริงๆอ่ะว้า เออฟาดไปครับชนะ เออสวยที่สวยขอร้อง Nasiens แต่ถ้า Nasiens ออกตัวแรกเนี่ยไอ้ตัวร้อยสามสิบใบที่เหลือผมจะเศร้ามากเลยนะ <laughs> ว่า ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่สิบมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเคไปครับ ต่อไปตัวที่เก้า โอเคมาครับและสิบ Nasiens จัดไป
面白いです。
เดี๋ยว <laughs> What the โอเคครับ Nasiens เกตโตเพื่อนๆ What แล้วประเด็นคือผมซื้อ ผมซื้อตั๋วมาทำไมวะเนี่ย เปิดสิบใบฟรีออก What the hell Oh my god ทำอะไรลงไปวะเนี่ย มาไปต่อครับ โอ้โหทุกคนแทนที่ผมจะได้ประหยัดสามร้อยกว่าเพชร โอ้โหอยากจะร้องไห้เออ My God จริงๆคลิปนี้มันต้องจบแล้วเลยเนี่ย อ่ะมาดูกันครับเน็ตบับเบิ้ลมันทำอะไรกับผมเนี่ย โอเคไปครับ แล้วอย่าบอกว่ามาตัวแรกแล้วไม่มาอีกเลยนะ เออ โอเคฮอกจัง ได้ไหมโอ้โหดูดิมาปุ๊บเงียบกริบเลยอ่ะนี่มันปั่นผมจะชัดเลยอ่ะจริงๆเออนี่คือผมต้องดีใจใช่ไหมเพื่อนๆผมควรจะดีใจใช่ไหมครับ <laughs> ทำไมไม่ดีใจเลยวะเนี่ย โอ้ my god ไปครับโอ้โหดูดิแล้วมันก็กิบอย่างเงี้ยทำอะไรลงไป โอเค รอดไหม ไม่รอดอีกสิลุงลุงขอลุงหน่อย โอเค ผมเออมาแล้วโอเคครับมาแล้ว เอาจริงนะมันมีให้เอาตั๋วไปแลกเป็นเพชรไหมอะ <laughs> ผมขอแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อะ refund ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม โอ้อยากจะร้องไห้จริงๆไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ฟาดไปครับเอามาเพิ่มเลยนะเนบเบิล <laughs> ส่ง Nasiens มาเพิ่มเลยไม่ Nasiens ก็เบลเทอร์ มา ถ้ามาเพิ่มค่อยคุยกันได้หน่อย เออตัวที่สองครับขอร้อง ขอร้อง วิและ Nasiens โอเค
魔人どもを根絶する時です。
นี่มัน อะไรวะเนี่ยแก๊งนางฟ้า
どんな何か。
ไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมซื้อมาร้อยตั๋วเออถูกแล้วถูกแล้ว ไปครับเออ เออมาแล้วโอเคขอร้องขอร้องขอร้องเอาจริงนะขอมากกว่าหนึ่งตัวเหอะคือมันตั๋วจ่ายเงินไงเพื่อนๆถ้ามันเป็นตั๋วฟรีนะเพชรเก็บผมจะไม่บ่นเลยว้า โอเคทวิโก้ครับไปต่อครับต่อไปตัวที่แปดครับ ยังไม่ใช่นะน่าจะเก้าหรือสิบนี่แหละ ตัวที่เก้าฮึบ ไม่ใช่และตัวที่สิบตัวนี้แหละขอร้อง Nasiens
闇が世の中を支配する。
เฮนดิกเซน โอเคเรียบร้อยครับไม่น่าเลยเพื่อนๆผมทำอะไรลงไป โอเคฮอกจัง เฮ้ยตาชิงได้ปะ เออโหแล้วมันใกล้การันตีด้วยไงผมต้องเปิดให้ถึงการันตีไว้เนี่ยเสียเพชรเพิ่มอีก เอ้ยโอเคครับ เอาจริงมาเหอะมาเถอะได้โปรดมาเยอะขนาดนี้แล้วอะจะหลุดไปถึงไหน pick up เนี่ยทำงานหน่อย โอเคตัวแรก ไป สามสองหนึ่งมาครับ พี่ดัด เรียบร้อย ฮอกจังอีกแล้วได้เปล่า เออ จะบอกว่าเป็นสิบโลแรกที่ออกแล้วผมไม่ดีใจเลยจริงๆ <laughs> ไม่ดีใจเลย ลุกดี โอเค เฮ้ย skip แดง ได้ปะ โอ้โห ไม่ได้นะครับ เฮ้ยเป็นการเปิด Gacha ที่ท้อใจ ก็รอบนี้ครึ่งทางนะครับ การันตี สามร้อย เอส เอส อาร์ มาไหม โอเค เรียบร้อยนะครับ มาลุ้นการันตีกัน ขอร้องบาลเดอร์ Nasiens อีกสักตัวเหอะ จริงๆ ไม่มานี่ อืมโคตรเศร้าอ่ะ มา โอ้โห เดี๋ยวพี่ดัดตัวที่สอง โอ้ยผมควรเปิดถึงการันตีไว้เนี่ย ไม่ควรนะ Nasiens มันตัวเดียวพอแล้วไง จริงๆ มันตัวเดียวพอครับ ไม่ควรไม่ควร ตัวหมดผมพอ ผมไม่เพิ่ม เอาไปไว้ให้ตัวเฟสดีกว่า โห เสียดาย เสียดายมาก อยากจะร้องไห้ โอ้โห แล้วแพ็คหนึ่งแบบแพ็คใหญ่ สองพัน what สองแพ็ค โอ้โห เออฮือ สามสิบโลสุดท้ายครับ ฮอกจัง มาไหม เออหมดแรงหมดหวังจริงๆ เกมนี้ ผมว่ามันไม่รอดแล้วเพื่อนๆตอนแรกแบบ รีบกลับมาปุ๊บ กะจะมาทำคลิปหลายคลิปเต็มที่พอ Update นะครับ เอาจริงนะ เจอคลิปเปิด Gacha ทีไรจบทุกที หมดอารมณ์จริงๆ เออเรียบร้อย โอเค ครั้งที่ลองสุดท้ายนะครับ เออ มาแล้ว เอาหน่อย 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 โอ้โห เอากำลังใจกลับมาหน่อยดิ หลุดไปกี่ตัวแล้วเนี่ย เอาจริงนะ คือมัน มันไม่ควรหลุดเยอะขนาดเนี้ย ไอ้เกมเนี้ย จริงๆ แล้วมันไม่ใช่ตู้แรกไง มันหลายตู้แล้ว มา คือถ้ามันหลุดแบบไม่ซ้ำกันเลย ผมก็ไม่ว่านะ มันหลุดแบบตัวเดิมๆซ้ำๆเนี่ย โหจะปวดจริงๆ กี่ตัว โอเคครับ ตัวเดียว ตัวแรก ตัดเชือกเลย โอ้โห Bellion ปะชื่ออะไรวะ เออ Bellion หนัก มาเหอะ โอเค อย่างน้อยปิดท้ายแบบได้ลุ้น มาทีได้โปรด Nasiens บอลเดอร์สักตัว ให้ผมที ให้ผมเถอะ จัดไป ส่งท้ายขอสวยๆ เอากำลังใจกลับมาหน่อย ดึงกำลังใจกลับมาหน่อย ใน bubble ลูบหลังผมที ตบหัวมาแล้ว ลูบหลังด้วย มา มา โอเค ตัวที่เท่าไหร่ห้าครับ ไปเลย ฮึบ ยูทันเดอร์ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง เกียร์มอ โอ้โห นี่มันครบแก๊งสามชาปะเนี่ย ฮึบ โอเค ไทซูนะครับ ไม่ใช่นะ ตัวที่สี่ Meliodas และห้า มา
少しは楽しませてもらったぞ。
โอ้โหถามจริง แล้วมันก็อย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวมีลุงซ่อน <laughs> น้องมาเล่นติด Christmas อีกตัวนะครับ โอเคครับก็ Nasiens เกตโตเพื่อนๆโอ้โห เอาจริงมันจะเรียกว่าโชคดีก็ได้นะ หรือว่าโชคร้ายดี มันคือโชคร้ายแต่ว่ามีโชคดีอยู่ในนั้นแล้วกันครับเดี๋ยวขอลองดู ulti หน่อยนะครับก็สำหรับ ulti เลเวลหนึ่งนะ ได้ความสามารถด้านโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความสามารถด้านป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เป็นตัวที่ไม่ต้องเปิดเพิ่มเลยอ่ะขอตัวเดียวเลยนะจริงๆ เปิดเพิ่มนี่คือเพิ่มน้อยมากนะครับเลเวลละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวเดียวพอเพื่อนๆสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปสุ่ม Gacha หาหมอยา Nasiens วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โห ต้องบอกว่าเป็นการ เปิดได้ที่ไม่ดีใจเท่าไหร่นะ <laughs> เป็นการที่แบบเหมือนหาเรื่องใส่ตัวยังไงก็ไม่รู้คือดวงมันมาให้แล้วไงแต่เหมือนไม่เอานะครับอยากเสียเงินเพิ่มนะผมก็ขอตัวไปพักก่อนละกันก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากใช้กำลังใจผมง่ายๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่กด subscribe ก็ช่วยกด sub ให้ผมหน่อยถ้ายังไม่ได้กดไลค์ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทีนะครับแล้วก็ถ้ากดทั้งสองอย่างแล้วก็สามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับจะขอบพระคุณมากนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครที่จะเปิดนะครับยังไงผมก็ขอให้ทุกคนออกตั้งแต่ตั๋วสิบใบแรกใบฟรีไปเลยนะเหมือนผมนะครับแล้วไม่ต้องไปเติมเพิ่มนะเพื่อนๆเปิดก่อนค่อยเติมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音。